มีดหมอเทพศาสตราเล่มนี้เขามีดีอะไร ไป มีดหมอเทพศาสตรารุ่น มนพระการปี 61 หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ มีดวรพิเศษ ออกปี 61 ใบมีดขนาด 5 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 9.5 นิ้ว รุ่นนี้ไม่มีการต่อกลาย ใบมีดจะจานอักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ตอกโค้ดชัดเจน ตอกหมายเลข 134จำนวนการสร้าง 199 เล่มเท่านั้น ด้านละฝักทำจากไม้มะค่าศาลาลังเก่าหลวงพ่อเดิม ฝังตะกรุดเงินที่ด้ามมีด1ดอก มวลสารอาทิเกศาชานหมากจีวรสีผึ้งครั่งและผงวิเศษต่างๆมากมาย มีดหมอเทพศาสตราในตำนานประสบการณ์วัดห้วยด้วนที่หายากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งสำหรับท่านใดที่มีแบบนี้ผมรับเช่านะครับหรือท่านใดที่อยากจะได้ไปบูชาก็ทักสอบถามมาได้นะครับเรามีสตรีมสดทุกวัน 2 ทุ่มเป็นต้นไป อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ